อันนี้สองก็คือผลที่เราจะได้รับอันนี้สองของบุญอันนี้ถือว่าเป็นอันนี้สองแต่ว่าผลที่เราจะได้รับเกิดขึ้นที่จิตใจของเรามันเรื่องเกี่ยวกับจิตใจเรื่องของบุญเรื่องของธรรมะอย่างเช่นเราทําบุญเราให้ทานอันนี้สองของทานคืออะไรคือเกิดมาเป็นคนรวย มีทรัพย์ส,สมบัติทรัพย์สินเงินทองอันนี้เป็นอันที่สองเรา,ารักษาศีลศีลห้าศีลแปดอันที่สองที่เราจะได้รับหรือผลที่จะได้รับก็คือจะเกิดในสวรรค์เป็นเทวดาเกิดเป็นนางฟ้าหรืออันที่สองของการภาวนาภาวนานี่ก็คือการปฏิบัติธรรมเนี่ยการทำกรรมฐาน การทำสมาธิการทำวิพสสนาอันนี้สองคือผลที่ได้รับก,ก็คือไปสู่มรรคผลผนิพพาน,นเป็นนิพพานไปอันนี้คือผลที่เราได้ไดรับนะส่วนทางด้านวัตถุนั้นอันนี้สองการทำงานจะเป็นได้รับเงินเดือนได้รับผลงานประสบผลสำเร็จงานสำเร็จอันนี้เป็นทางวัตถุ แต่ทางด้นธรรมะนั้น,น,นผลเกิดที่ด้านจิตใจได้ทางใจแต่ละอย่างนี้ก็อน,นิสงส์ก็แตกต่างกันคือผลที่ได้รับถ้าว่าถึงที่สุดแล้วก็ไม่ถึงว่าปฏิบัติธรรมนะทำกรรมฐานถึงที่สุดจะได้อนิสงส์ทางด้านจิตใจก็คือจิตสะอาดสว่างสงบจะเรียกว่าเป็นความสุขสูงสุดเลยก็ได้ถ้าเป็นความสุขนะ อันที้จริงก็คือความสะอาดความสวาม่างความสงบนี่ก็เหนือสุขเหนือทุกข์่น้หละพ้นไปแนละ้วหรือว่าเป็นนิพพานก็ไนดะ้ส่วนการให้ทานอย่างเช่นว่าผลการให้ทานอันนสองทานเนี่ยก็มีเหมือนกันนะมีางด้านจิตใจแต่ว่ายัางไม่มากพอเท่ากับการรักษาศีลศีลนีนน่อัน,น้สงผลคือสูงกว่าส่วนการภาวนาที่สูงสุดเลย การให้ทานเ,นเช่นการบริจาคเงินก่อสร้างวัตถุเ,เช่นสร้างโบสถ์สร้างพระทุกท่านก็เคยได้ทำมาเหมือนกันการทำบุญการให้ทานการสร้างโบสถ์การสร้างพระอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นความสุขทับน่นจิตใจภูมิอ,อกภูมิใจใจเป็นสุขอันนี้ถือว่าเป็นอนิสงส์แต่ว่ายังสู้การ ภาวนาไม่ได้การภาวนาเนี่ยมีอนิสงส์สูงกว่านั้นจะได้รับผลมากกว่านั้นเพราะอะไร <_ c oughs> เพราะว่าการสร้างโบสถ์ก็ดีการสร้างพระก็ดีบางทีจิตใจเราเนี่ยยังมีความโลภค,ความโกรธความหลงอยู่เราสร้างโบสถ์เราสร้างพระที่เราก็เกิดความภูมิใจพอใจ คุยอวัดแล้วก็มีจารึกชื่อลงไปด้วยต้องจารึกชื่อเลยนะถ้าไม่จารึกชื่อนี่มันไม่ได้นะก็จะเป็นความโลภอยู่ความโลภโอ้นี่เราได้ทําบุญไปแล้วนะเนี่ยมันก็ยัเป็นความโลภในบุญที่เราทําอยู่ยังมีกิเลสหรือบุงทีเราสร้างไปแล้วใครมาว่าเราไม่ดีไม่น่าจะบริจาคเงินไปมากมายขนาดนั้น จะย่งเงินปเปล่าๆพอใครมาตำหนิติเตียนเข้าเนี่ยโอ้เราก็กโกรธละเกิดความไม่พอใจในวัตถุที่เราสร้างเราสร้างโบสถ์ไปโบสถ์นี่นานแท้กว่าจะเสร็จสร้างตั้งนานไม่เห็นเสร็จทักทีเห็นไหมจิตใจมันยิๆๆ่งตีละบางทีมีใครมาตำหนิว่าไม่ดีเลยเนี่ยทรงนี้ไม่สวยพมจะรูปปั้นลูปนี้ไม่สวยมหมบางทีเราก็ไม่พอใจมันก็ยังมีความโกรธด้วย ยังมีกิเลสมีความโลภความโกรธความหลงมีความรักความชังการสร้างโบสถ์สร้างพระการให้ทานก็ยังมีความโลภความโกรธความหลงยังตัดกิเลสไม่ได้กิเลสเนี่ยเป็นเหตุของความทุกข์ถ้าตัดกิเลสไม่ได้แล้วก็เราก็ต้องมีทุกข์อยู่ในจิตใจเราลํำไปส่วนการภาวนา างเช่นการเจริญสติอันนี้มีอานิสงส์มากทำให้จิตใจในสะอาดสว่างสงบเป็นนิพพานชั่วขณะก็ว่าได้านเช่นเวลาเราเจริญสตินะสมมุติว่าเวลาเราหายใจเข้าเนี่ยเรามีสติรู้นหายใจออกเรามีสติรู้ลมเข้าก็รู้ลมออกก็รู้ แค่เพียงรู้หนึ่งเดียวเนี่ยสักเกตรู้จิตใจเราแค่รู้เฉยๆเนี่ยจิตก็เป็นปกติมีความสะอาดอยู่ในสภาวะที่รู้มีความสว่างคือรู้แจ้งอยู่ในสภาพที่รู้นั้นและจิตใจก็สงบสงบอยู่ในตัวรู้นั่นกิเลสความโลภความโกรธความหลงก็ไม่เกิดขึ้นในขณะนั้น ทุกครั้งที่เรารู้สึกเวลากายเคลื่อนไหวเรามีสติรู้เวลาจิตมันคิดมันนึกอะไรขึ้นมามีสติรู้ว่าอ๋อนี่จิตมันคิดแล้วแค่รู้เนี่ยมีทั้งสติมีทั้งสมาธิแล้วก็มีทั้งปัญญาอยู่ในขณะจิตเดียวกันจะเรียกว่าเป็นมัคเป็นผลอยู่ในขณะนั้นก็ได้เพราะจิตขณะที่รู้อยู่เนี่ย จิตเป็นปกติไม่มีอะไรปรุงแต่งมีแต่สภาวะที่รู้ล้ลวนๆนะไม่มีกิเลสไม่มีความโลภไม่มีความโกรธไม่มีความหลงมันพ้นทุกได้ในขณะนั้นแค่ช่วงระยะแค่ลัดนิเบื้องเดียวเสีวินาทีเดียวคือรู้สึกแค่มีสติรู้สึกตัวขณะเดียวเท่านั้นโอ้จิตใจเรานี่ไปไกลเลยเป็นการปลักกิเลส สิ้นพบสิ้นชาติในขณะที่เรารู้สึกตัวเนี่ย,ยขณะแค่ช่วงขณะเดียวของจิตเท่านั้นเองพัฒนามากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าเราสามารถทําให้ต่อกันไปเรื่อยๆทําไปเรื่อยๆทําบ่อยๆรู้สึกบ่อยๆเ,ยนะเราก็จะได้อานิสงส์ของการภาวนาเนี่ยบ่อยๆคือความสะอาดความสว่างความสงบความเป็นปกติของจิต บ่อยๆจะมีบุญมากขนาดไหนจะเรียกว่าเป็นบุญที่ยอดบุญเหนือทุกข์ก็ว่าได้เพราะนั้นเราทําบุญก็ทําไปเถอะจะสร้างพระสร้างโบสถ์สร้างวัดให้ทานก็ทําไปไม่เป็นไรทาไปเถอะมีประโยชน์เป็นบุญแต่อย่าลืมการภาวนาด้วยการรักษาศีลเราต้องจับยอดบุญเหนือทุกข์ จะเป็นบุญสูงสุดมีประโยชน์มากการให้ทานการรักษาศีลการภาวนานะแม้แต่การฟังธรรมอันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญการศึกษาธรรมะฟังแล้วก็ลองพิจารณาดูและศึกษาดูอันนี้ถือว่าเป็นบุญแล้วเราก็นำอาไปปฏิบัติอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากบางท่านอาจจะได้แต่ศึกษาได้แต่ฟัง แต่ไม่เคยปฏิบัติเราก็ได้บุญแค่การฟังการศึกษาแต่บุญอันนี้ส่งจากการปฏิบัตินั้นเราจะไม่ได้เลยเพราะนั้นก็ลงมือปฏิบัติเลยปฏิบัติเลยเจริญสติเลยแต่ไม่ค่อยได้ศึกษาปฏิบัติเลยอันนี้ถือว่าดีเหมือนกันนะแต่ว่าอาจจะหลงทิศหลงทางได้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องฟังให้เข้าใจแล้วก็นําเอาไปปฏิบัติจะได้ประโยชน์ทั้งสองอย่างคือเข้าใจ ถูกต้องแล้วก็เวลาเอาไปปฏิบัติก็ไม่ลงคิดลงทางพระพุทธองค์ยังทรงอุปมาผู้ที่เข้ามาสู่การปฏิบัติธรรมเนี่ยหรือเข้ามาสนใจธรรมะเนี่ยมีอยู่สี่ประเภทท่านยกตัวอย่างเกี่ยวกับเรื่องหนูหนูขุดรูหนูประเภทที่หนึ่งคือขุดแต่ไม่อยู่ประเภทที่สองคืออยู่แต่ไม่ขุด ส่วนประเภทสามคือทั้งขุดทั้งอยู่หนูประเภทที่สี่คือไม่ขุดแล้วก็ไม่อยู่พระองค์ท่านยกตัวอย่างหนูหนูประเภทแรกคือขุดรูแต่ไม่อยู่รูเนี่ยการขุดรูก็คือการศึกษาธรรมวินยัยศึกษาธรรมะแต่ว่าไม่ยอมอยู่รูการอยู่รูคือการปฏิบัติคือได้ศึกษาฟังอ่าน แต่ไม่ได้ลงมือปฏิบัติเลยอันนี้หนูว่าเพศแรกก็ดีนะแต่ว่ายังไม่ดีมากยังไม่ดีกว่าประเภทที่สองคืออยู่รู้แต่ไม่ยอมขุดอยู่รู้แต่ไม่ยอมขุดรู้ก็คือลงมือปฏิบัติเลยถึงก็ตั้งท่าปฏิบัติทันทีเลยไม่ได้ศึกษาม,มาก่อนบางทีก็หลงทิศลงทางเหมือนกันนะแต่ก็ยังดีนะจะได้อันนี้ส์จากการปฏิบัติประเภทที่สามก็คือ ทั้งขุดรูคือทั้งศึกษาแล้วทั้งอยู่รูแล้วก็ปฏิบัติด้วยนะศึกษาด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยอันนี้พระพุทธองค์ท่านตรัสเสริญคือศึกษาฟังให้เข้าใจแล้วก็ลงมือปฏิบัตินะอ่านแผนที่แล้วก็ลงมือเดินด้วยทําหน้าที่เดินด้วยประเภทที่สี่คือเพศที่ไม่ยอมขุดคือไม่ศึกษาเลยไม่สนใจธรรมะเลยหันหลังให้เลยแล้วก็ไม่ยอมอยู่ ไม่ยอมขุดรู้แล้วก็ไม่ยอมอยู่รู้ศึกษาก็ไม่ศึกษานะแล้วก็ไม่ปฏิบัติด,ด้วยหันหลังให้พระสัตว์ไปเลยอันนี้ถือว่าเสียประโยชน์ในการเกิดมาแล้นะวท่านผู้ฟังอยู่ประเภทไหนก็ยกระดับให้แค่การฟังเนี่ยก็ถือเป็นการศึกษาแล้วเราไม่ต้องศึกษามากมายต้องไปเข้าห้องเรียนเรียนหนังสือกันเปน็นวันวันไม่ต้องอย่างนั้นเ,เราศึกษาเฉพาะตัวการปฏิบัตินะศึกษาให้เข้าใจ ว่าการเจริญสติเนี่ยทําอย่างไรมีวิธีทำทำานอย่างไรทําที่ไหนทําเมื่อ,อไหร่ศึกษาวิธีการเอาไว้พอเราเข้าใจวิธีการแล้วเราก็ลงมือปฏิบัติเพื่อให้มันเข้าถึงธรรมเข้าถึงสัจธรรมคือเราขุดรู้ด้วยแล้วก็อาศัยอยู่ด้วยได้ประโยชน์ั้งสองอย่างเพราะฉะนั้นการศึกษาธรรมะไม่ต้องศึกษาหนามาฟังไปเถอะฟังแล้วก็ น้อมน,นำเอามาปฏิบัติด้วยหรือนนว่าเป็นการศึกษาด้วยแล้วก็ปฏิบัติด้วยการให้ทานก็ดีนนี้ว่าเป็นมีอานิสงส์มีผลดน้นานจิตใจคือมีความสุขการรักษาศาีลก็ดีทําให้จิตใจเนี่ยเป็นสมาธิไม่เบียดเบียนใครมีการสงบมีความภูมิอบภูมิใจในศีลของเราทั่ดีสุดก็คือการภาวนาคือการมาเจริญสติการ ทำสมาธิการทำนิัสานาก็มีประโยชน,มยชน์มีประโยชน์ทั้งนั้นขอให้เราสำคัญว่าเราต้องลงมือทำแล้วก็ได้ศึกษาเราต้องป้องกันไว้ก่อนเราอย่าประมาทนะการป้องกันที่เหตุดีกว่าการไปแก้ไขที่ปลายเหตุเราเน้นเรื่องการป้องกันอย่างเช่นเวลาเรามีความทุกข์เราจะไปแก้ไขความทุกข์เนี่ยแตได้ว่าเราไปแก้ที่ปลายเหตุลนะ บางทีมันก็หนักหนาสาหัสบางทีแก้ไขไม่ได้เลยส่วนเราป้องกันทุกไปก่อนดีกว่าการป้องกันความทุกขการให้ทานการรักษาศีลการภาวนาเนี่ยเป็นการป้องกันความทุกขด, yes. ดีกว่าการแก้ไขที่เหตุเราป้องกันความเจ็บไข้ได้ป่วยยังดีกว่าการรักษาความป่วยไข้การรักษาที่รักษาไม่ได้รักษามไม่หายก็มีนะเพราะะฉนั้นการป้องกันป้องกันความป่วยไข้มีวิธีการต่างๆ ราศึกษาและเราป้องกันป้องกันที่เหตุจะได้ไม่ต้องไปแก้ที่ผลหรือปลายเหตุเพราะฉะนั้นการภาวนาการเจริญสติเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งสําคัญมากสติคือชีวิตถ้าขาดสติเมื่อไหร่แล้วก็เท่ากับเราขาดชีวิตเจริญเอาไว้ให้มากๆเรายังไม่มีความทุกข์ตอนนี้ก็ไม่เป็นไรหรอกเราป้องกันไปก่อนเตรียมสติเตรียมปัญญา,าไว้ป้องกันเอาไว้ย่อมดีกว่าการที่เราจะไป แก้ไขที่ปลายเหตุ